เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมชั้น เจ็ด อาคารสำนักงานอธิการบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ศศิวิมลสุทธิสาร รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและพัฒนาท้องถิ่น อาจารย์นฤทธิ์ประจงแต่ง ผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรม อาจารย์อเนกอ่อนสวัย รองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาคณะครุศาสตร์ คณาจารย์บุคลากร นักศึกษาในโครงการทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร ซึ่งประกอบด้วยนายวีระนันท์เปี่ยมมนัส นักศึกษาสาขาวิชาภาษาอังกฤษ หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ นางสาวกนกวรรณสุขสลุง นักศึกษาสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และนางสาวสุภลักษณ์ช่อประดับ นักศึกษาสาขาวิชาคณิตศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นางสาวนันทิดาเขอะมา นักศึกษาสาขาวิชาการศึกษาประถมวัย คณะครุศาสตร์ ซึ่งเป็นนักศึกษาทุนในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และนายสิทธิกรสังกร นักศึกษาสาขาวิชาศิลปกรรม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ซึ่งเป็นนักศึกษาทุนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้า เพื่อเยาวชน ในพระบรมราชินูปถัมภ์ ร่วมให้การต้อนรับคุณอัมพลอัคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี คุณสุวจีสิริปัญโย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี และคณะกรรมการเหล่ากาชาด ในโอกาสลงพื้นที่เยี่ยมนักศึกษาทุนโครงการ ทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทุนในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และทุนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชน ในพระบรมราชินูปถัมภ์ เพื่อติดตามความก้าวหน้าในการเรียน การใช้ชีวิต ตลอดจนปัญหาและอุปสรรคในการเรียนและการใช้ชีวิต เพื่อนำข้อมูลที่ได้จากการเข้าเยี่ยม ทำรายงานสรุปเพื่อกราบบังคมทูล ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นลำดับต่อไป พร้อมกันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี และคณะกรรมการเหล่ากาชาดได้มอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค และเงินทุนการศึกษา ให้แก่นักศึกษาทุนพระราชทานทั้งห้าราย